อันนี้ดี
อันนี้ดี
และตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ช็อป Clarins นะครับ
แล้วก็ที่รู้ๆกันอยู่นะคะว่า Clarins เนี่ยก็เป็นแบรนด์ที่แบบว่าขึ้นชื่อระดับโลก
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสกินแคร์เองนะฮะหรือจะเป็นเรื่องเมคอัพด้วย
สำหรับผลิตภัณฑ์ที่แบบว่า
ฮีโร่เลย
ฮีโร่สุดๆของ Clarins นี่ก็จะเป็น Double Serum ซึ่งเป็น Double Serum แบบเบิ้ลคูณ 2 ไปเลย แล้วก็สกัดสารจากพืชทั้งหมด 21 ชนิดนะคะเพื่อเติมออกซิเจนให้ผิวหน้านะคะ
โอ้โห
ฟื้นฟูบำรุง เพิ่มความชุ่มชื้น แล้วก็ปกป้องด้วยค่ะ
มีขวดนี้ก็ดียิ่งขึ้นครับผมเพราะว่าตรงนี้ก็เป็นเซรั่มเหมือนกันแต่ว่าจะโฟกัสในเรื่องของการทำให้ผิวเนี่ยดูเต่งตึงขึ้นกระชับขึ้นแล้วก็หน้าดู
คืออะไรคะ ค่ะ
shape ขึ้นด้วย ตัวนี้นะคะโปรโมชั่นดีๆมีอยู่ทางนี้นะครับเมื่อซื้อครบ 20,000 บาทนะครับทุกผลิตภัณฑ์เลยของ Clarins นะครับรับทันทีกระเป๋าจากแบรนด์อาโนนะครับ
ถ้าใครสนใจนะคะ แวะมาช้อปปิ้งได้ที่ช็อป Clarins นะคะ ที่ ICONSIAM ชั้น 1 ค่ะ อันนี้ด
อันนี้ดี
ี